สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูมดนะคะ วันนี้คุณครูมดมีการทดลองวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ในชื่อเรื่องว่าไข่ลอยได้ เด็กๆจะได้รู้นะคะว่าทำไมไข่ถึงลอยได้ อุปกรณ์นะคะก็มีไม่มากเลยง่ายๆเลยเด็กๆสามารถทดลองตามคุณครูได้เลยนะคะ อุปกรณ์พวกนี้ในครัวของเด็กๆมีแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง น้ำเปล่าค่ะ นี่นะคะเด็กๆ แก้วน้ำค่ะจำนวนสองใบนะคะ เกลือป่นค่ะ บ้านเด็กๆก็มีนะคะ ไข่ไก่ค่ะจำนวนสองใบนะคะ และก็สุดท้ายนะคะ ช้อนค่ะ อุปกรณ์พวกนี้นะคะ เด็กๆสามารถหาได้ในครัวของเด็กๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆเทน้ำลงไปในแก้วน้ำนะคะ เทน้ำลงไปทั้งสองแก้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แก้วใบที่หนึ่งนะคะ คุณครูจะใส่ไข่ลงไปนะคะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณครูมดจะใส่แล้วนะ เป็นยังไงคะ ไข่ค่อยๆจมลงไปนะคะ นี่คือแก้วใบที่หนึ่ง แก้วใบที่สอง ให้เด็กๆนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ จำนวนห้าช้อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และเด็กๆก็ค่อยๆคนให้เกลือละลายนะคะ อ่า ค่อยๆคนนะคะ ให้เกลือละลาย อ่ะ เกลือละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาใส่ไข่ใบที่สองดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณครูก็จะใส่ลงไปแล้วนะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ โอ้โห เด็กๆเห็นไหมคะ เป็นยังไงคะ ไข่ใบที่สองจมหรือลอยคะเด็กๆ ลอยใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เอ๊เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมไข่ใบที่สองถึงลอย เดี๋ยวคุณครูมดจะมาเฉลยนะคะ เพราะว่า ไข่ใบที่สองนี่เรา ใส่น้ำลงไปแล้วเราใส่อะไรคะ เกลือป่นลงไปห้าช้อนโต๊ะนะคะ เกลือป่นเนี่ยเมื่อละลายแล้วทำให้เกิดความหนาแน่นในน้ำนะคะทำให้ ไข่น่ะลอยขึ้นมาได้ แต่ส่วนแก้วใบนี้คุณครูมดใส่น้ำเปล่านะคะ ความหนาแน่นในไข่นะคะ และน้ำหนักของไข่มากกว่าน้ำนะคะ จึงทำให้ไข่จมลงไปนะคะ โอ้โห ง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆสามารถ ทดลองง่ายๆแบบนี้ที่บ้านแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูมดได้นะคะ แล้วคุณครูมดก็มีใบงานหนึ่งใบเกี่ยวกับไข่ลอยได้มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานแล้วมาส่งคุณครูมดนะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูมดจะมีสาระน่ารู้มาให้เด็กๆอีกนะคะ บ๊ายบาย